นี่ครับ มาลัยทองนุ้ยสิมเมือง
อ่าซ้อมอยู่กับพี่นุ้ยนะ
ครับ
กี่วันรอบนี้
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งวันนี้เจอกับมังกรทองไม่เคยชก
ครับ
เห็นเขาไหมเขาเขาเตี้ยกว่าเรานะเราสูงเท่าไหร่
ครับ ร้อยหกเก้าครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุ
ห้าสิบสาม สิบเจ็ดครับ
เราเป็นมวยยังไง
ครับ
เป็นมวยประเภทไหน
ฝีมือครับ
ฝีมือซ้ายได้ขวาได้ลูกที่เด็ดอะไรหมัดหรือศอกหรือว่าเข่า
เตะครับ
เตะซ้ายเตะขวา
ครับ
ตัวนี้เขามีอะไรบ้างไงมังกรทองเขามีอะไรเห็นที่ที่เห็นคลิปเขาเขามี
ศอก
เขามีศอกคือการศอกได้วันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ
ครับ
เอาไฟล่าสุดเป็นไงผลงาน
ก็ชนะครับชนะ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ไปต่อยบ้านนอก
มันนอกแล้วก็ก่อนหน้านั้นไปต่อที่ไหน
ต่อยที่นี่ครับ
วันนั้นเป็นไงผลงาน
แพ้คะแนนสายเพชรครับ
อ่าใส่เพชรที่ชกเวกวันนี้นะวันนี้ร้อยเท่าไหร่เราเราอยู่กับช่างเช้าเกินไปเท่าไหร่
จุดสาม
ใหญ่ไม่ร้อยแปดเลย
ก็ได้ครับ
เคยชกยัง
ยัง
ยังลองดูครั้งแรกร้อยแปดปกติไปที่เราชอบเท่าไหร่
ร้อยหกร้อยเจ็ดครับ
ร้อยหกร้อยเจ็ดอ่ะวันนี้ร้อยแปดขยับขึ้นมานิดไม่มีปัญหาแน่นอนอ้าวฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ฝากพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
อ่าวันนี้สองคนนะนะโอเคขอบคุณมากน้องชายสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ มังกรทองเจดีมวยไทยยิมครับ
อยู่ไหนนี่เชือกค่ายนี้
อยู่กาฬสินธุ์ครับ
อยู่กาฬสินธุ์อ่าเราซ้อมที่นั่นเลยไหม
ครับผม <coughs> ครับผม
ซ้อมมากี่วันได้
ประมาณหนึ่งเดือนครับ
เดือนนึงเลยเหรอ
ครับผม
คู่ชกนี่เราเคยชกเขาไหม
ยังไม่เคยครับ
เห็นเขาไหมเขาสไตล์ยังไง
น่าจะมวยเข่าครับ
น่าจะนะน่าจะมวยเข่าของเรานี่มวยอะไร
ครับ ก็มีเข่าบ้างครับ
ที่เขาบ้างเรี่ยวแรงดีไหมคิดว่า
ก็ดีครับ เต็มร้อยครับ
ชกมวยมาทั้งหมดรวมๆมาถึงร้อยไหมห้าสิบมีแน่
ประมาณหกสิบครับ
หกสิบชกกรุงเทพกี่ไฟต์ละ
ครับผม อันนี้กลับมาใหม่ก็ไฟต์ที่สองครับ
ไฟต์ที่สองในกรุงเทพนะผลงานเป็นไงบ้างสองไฟต์ในกรุงเทพตัวนี้
ก็ชนะครับ
ชนะร้อยเท่าไหร่บ้างร้อยนี่เหรอร้อย
ร้อยแปดครับ
ร้อยแปดนี่มันใหญ่ไปไหม
ใหญ่ไหมครับ
ปกติเราชกอยู่เท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
ปกติก็ยังไม่อันนี้ครับ เพราะว่าเพิ่งกลับมาใหม่ก็เลย
เพิ่งกลับมาใหม่นะเอาเราสูงเท่าไหร่สูง
ประมาณร้อยหกสิบ
น้ำหนักปล่อยๆ
ห้าสิบสองห้าสิบสามครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่
ยี่สิบสองครับ
เห็นไหมเขามีมีอะไรที่เวลาเราชกแล้วมันมันกังวลใจมีไหมมาลัยทองเนี่ย
น่าจะเข่ากับศอกแล้วครับ
เข่าใช่ไหมของเราใช้อะไรไปสู้วันนี้
น่าจะศอกแล้วครับ
ใช้สองสู้เขา
ครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์เอาฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้คู่แรกด้วยเปิดหัว
ครับ ก็มังกรทองฝากเชียร์ด้วยครับ เปิดช่อง ยี่สิบสี่ ครับ
เต็มที่
เต็มที่ครับ
ครบห้ายกนะ
ครับผม
โอเคขอบคุณน้องชายขอให้โชคดีครับ